กราบสวัสดีนะครับผมนะฮะวันนี้ก็ เป็นวันดีนะครับวันวิสาขบูชานะฮะวันที่ 26 พฤษภาคม 2564 นะครับ โอเค ไหนๆก็เป็นวันดีแล้วนะฮะวันนี้ก็เลยจะมา แบ่ง งบ หลักร้อยนะฮะสำหรับคนที่แบบมีงบหลักร้อยแต่อยากเก็บหลวงพ่อพัฒน์อะไรเงี้ยครับ ก็ จะมาแบ่งให้นะฮะ พระที่ผมลงเนี่ยคือแท้ทุกองค์นะครับยังไม่ได้มีของเก๊หรือไม่มีของปลอมคือทุกองค์ผ่านพิธีปลุกเสกมาหมดแล้วนะครับ มา อันนี้เริ่มกันเลยนะครับเริ่มที่250นะครับอันนี้จะเป็น เลทชนะจนนะครับ ขนาด3บาทนะครับชุบทอง เส้นนี้คือเส้นที่ผม แกะใส่เองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นมือสองข้างในมันก็เลยจะแบบค้ำๆหน่อยฮะดำๆหน่อยตรงที่ติดกับข้อมือเนาะ ใครรับได้ก็ทักมาได้เลยนะฮะ250 บาท มือสองแบบถูกๆเลย อันนี้เลทชนะจนนะครับกล่องมีครบนะครับต่อมาเป็นอันนี้ละกัน อันนี้เซลเลยรวยมหาเฮง99อันนี้เหลือองค์เดียวละเหลือเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ ข้างหลังเป็นหน้ากากทองทิพย์นะครับเลข1453ถ้าอันนี้ก็250นะครับต่อมาจะเป็นรุ่นนี้ฮะ เหรียญเสมาใบละกานะครับอันนี้จะเป็นทองแดงลงยาขาว ใบละกาเขาเขียนว่าขอบเหลืองนะมันจะออกส้มๆหน่อยไม่เหลืองมากนะครับ เนี่ยด้านหลังก็เป็นแบบนี้อันนี้ก็250 บาทครับผม แล้วก็มาเป็นรุ่นนี้นะครับเหรียญมังกรปากน้ำโพรุ่น เจ้าขุมทรัพย์นะครับอันนี้ก็จะเป็นทองแดง ผิวลุ้งนะฮะประมาณนี้ หน้ากากจะเป็นหน้ากากนาคนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอันนี้นะเลข631อันนี้ก็250 บาทนะครับสนใจก็แคปแล้วก็ทักมาได้เลยนะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยกล่องแตก นะครับ ก็คือแกะมาก็กล่องก็แตกเลย อันนี้จะเป็นทองแดงลงยาแดงนะครับสวยๆเลยยินหยาง ด้านหลังก็จะเป็นอันนี้ เลขเนี่ย เดี๋ยวดูกันนะ เลข929นะครับ สำหรับใครชอบยาแดงมีงบน้อยๆนี่อันนี้สวยดีนะครับ250 บาท โอเคต่อมาก็จะเป็นรุ่นเพชรน้ำเอกนะครับก็อันนี้จะออกจากวัด โดยตรงเลยนะครับสำหรับอันนี้ก็จะแบ่งให้บูชากันไปนะครับ เพชรน้ำเอกนี่คือหลวงพ่อสร้างเองเลยนะฮะ สำหรับคนที่อยากได้ของวัดนะฮะโดยตรงน่าจะเป็นเนื้อ ตะกั่วไหม มันไม่เหมือนปีกเครื่องบินไม่รู้สิ หรือปีกเครื่องบินนั่นแหละหน้ากากทองทิพย์อันนี้250 บาท อันนี้จะเป็นทองฝาบาท หน้ากากน่าจะเป็นอัปปาก้านะ นี่อันนี้รายการที่11เนี่ย น่าจะเป็นหน้ากากอัปปาก้า อันนี้ก็250 บาทนะครับ ใคร ทักก่อนปิดก่อนได้ก่อนนะครับอย่าช้านะฮะราคาเบาๆเลยอันนี้ น่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ คราบสุดๆเข้มๆขลังๆอันนี้ก็250 บาทนะครับนี่อันนี้จะตะกั่ว อันนี้ก็250 บาทนะครับแสดงว่าอันนี้น่าจะเป็นปีกเครื่องบิน โอเคสำหรับรุ่นเพชรน้ำเอกก็มีแค่แบ่งให้4องค์นะครับ โอเคต่อมานะครับอันนี้จะ ขยับขึ้นมานิดนึงอันนี้จะเป็น องค์ละ300 บาทนะครับมีอะไรบ้างอันนี้ มาเริ่มที่ เจ้าพระยามหาเศรษฐีนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อสัตตะลงยาสีม่วงนะครับสัตตะผิวลุ้งลงยาสีม่วงลงยาจีวรด้วยนะ เลขก็799นะครับอันนี้300 บาทนะครับต่อมานะครับจะเป็นอันนี้ฮะเนื้อสัตตะเหมือนกันแต่ว่าลงยาลายพรางทหารนะครับอันนี้เลข239 300 บาทนะครับก็คือเป็นอัปปาก้าลงยาสีดำนะครับ นี่ต่ออ่างชัดเจน อันนี้เลข619นะครับเดี๋ยวให้ดู หน้าหลวงพ่อคมๆ ส่วนอันนี้จะเป็นรุ่นนี้นะฮะ เหรียญเลื่อนเศรษฐีหมื่นล้านนะครับเสมาเลื่อนเศรษฐีหมื่นล้านนะครับก็ จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อชนวนนะครับหน้ากากอัปปาก้านะเลข771นะครับ เรื่องสวยๆอันนี้ก็300 บาทนะครับอันนี้ ต่อมาก็เป็นเหรียญจิ๊กโก๋ปากน้ำโพนะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับนะมาเป็นทรงกลมเนื้อทองแดงนะครับลงยาจีวรขอบแดงนะครับ847นะครับอันนี้ ข้างบนตอกทอทหารทองแดง อันนี้ก็300 บาทนะครับจะเป็นจิ๊กโก๋เล็กนะ ส่วนอันนี้จะเป็นจิ๊กโก๋ใหญ่ อันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงล้วนๆนะฮะก็ อันนี้ก็300 บาทเหมือนกันเลข7462นะครับ ความเทียบไซส์ เทียบไซส์เผื่อใครชอบเล็กเผื่อใครชอบใหญ่นะครับ นี่รูปหล่อโบราณนะครับ ขนาดเล็กๆนะฮะประมาณนี้ ข้างล่างก็จะมีโค้ดด้วยนะฮะ เลข1879นะครับ แล้วก็มีอุดฝามีอุดใต้ฐานด้วยไม่รู้อุดอะไรแต่เหมือนจะมีเสียงกิ่งกิ้งไม่มีนะ <laughs> เหมือนจะมีเสียงอะไรอยู่ใต้ฐานอยู่ นะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอุดอะไรนะครับก็จะมี คราบค้ำๆตรงนี้หน่อยนะครับ อันนี้เหรียญรูปหล่อก็300 บาทเหมือนกันนะครับปิดอันนี้ผมไปลุ้นมานะอันนี้เป็นกองบุญ99 ปีนะครับก็จะมี อันนี้จะเป็นเหรียญ มหาลาภนะครับ เป็นทรงกลมนะฮะชุบเงิน เลข581นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญมหาลาภสวยๆนะครับ อันนี้ก็300 บาทเหมือนกันนะครับ แล้วก็มาถึงรุ่นนี้นะครับคงกระพันพันล้านนะฮะ อันนี้องค์ละ300 บาทนะครับนี่อันนี้น่าจะเป็นทองแดงนะครับหน้ากากอัปปาก้าประมาณนี้ จะไปกันอย่างไวๆนะฮะก็ถ้าชอบก็แคปรูปแล้วก็ส่งมาทางไลน์หรือว่าโทรมาได้เลยนะครับ อันนี้ก็เหมือนจะเป็นเนื้อทองแดงหน้ากากทองทิพย์นะฮะก็ สวยๆแบบนี้นะฮะ300 บาทนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อ ชนวนนะฮะ อันนี้จะเป็นเนื้อชนวนหน้ากากอัปปาก้านะครับก็อันนี้ก็300 บาทเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้ออัปปาก้าหน้ากาก นี่น่าจะเป็นหน้ากากทองแดงนะ ไม่ ทองชมพูประมาณทองชมพูประมาณนี้อันนี้ก็300 บาทนะครับต่อมานี้จะเป็นเนื้อทอง ทิพย์นะฮะหน้ากากอัปปาก้าอันนี้ก็ อยู่ที่300 บาทเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้จะเป็น ทองทิพย์นะฮะหน้ากากชุบหน้ากากทองชมพู นะครับสวยนะอันนี้ นี่ อันนี้แกะจากซีลแล้วนะครับอันนี้ก็300 บาทเหมือนกันนะครับ ถึงอัปปาก้าล้วนๆนะฮะอันนี้ก็อยู่ที่300 บาทเช่นเดียวกันนะครับ แคปมาก่อนได้ก่อนทักก่อนได้ก่อนปิดก่อนได้ก่อนนะจ๊ะ มาเป็นอันนี้ อันนี้จะเป็น เนื้อแบล็คโรเดียมนะครับ รุ่นคงกระพันพันล้านอันนี้แบล็คโรเดียมเนี่ย สวยๆแบบนี้เลยนะฮะอันนี้อยู่ที่600 บาทนะครับแบล็คโรเดียม แล้วก็เนื้อ 2K นะครับ นี่เนื้อ 2K ดูจมูก เนื้อ 2K งามๆเลยนะฮะก็อันนี้ด้านหลังนะครับ อันนี้ก็600 บาทเช่นเดียวกันนะครับทักมาก่อนได้ก่อนนะครับอันนี้เป็นแบบไตรมาสเป็นแบบลุ้นซีนเดิมนะครับยังไม่แกะซีนนะครับมีทั้งหมดอยู่8ลุ้นนะฮะเผื่อใครอยากจะเอาไปลุ้นเองแกะเองอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ลุ้นละ750 บาทนะครับวันนี้โอเคผมเอามาแบ่งให้นะฮะ750 บาทเท่านั้นเอาไปลุ้นเองได้เลยว่าอยาก ว่าจะได้เป็นเนื้ออะไรลงยาแบบไหนหรือว่าจะได้ เลขอะไรอะไรเงี้ยครับก็คือเอาไปลุ้นเองได้เลยนะครับ อันนี้องค์สุดท้ายของคลิปนี้นะฮะก็จะเป็นปิดด้วย รุ่นนี้นะฮะ รวยรุ่งเรืองนะฮะเป็นรายการจองนะครับ เป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาธงชาติแล้วก็หน้ากากชุบทองนะครับ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับเป็นชุบทองทั้งหน้าและหลังเลย ส่วนเลขก็จะเป็นเลขตรงนี้ ตัวเล็กๆหน่อย5847ประมาณนี้นะฮะ ถ้าอันนี้นะครับก็อยู่ที่800 บาทเท่านั้นนะฮะถ้าใครชอบก็ ทักมาได้เลยนะครับ คลิปนี้นะฮะก็ ขอ ลาไปก่อนนะฮะ ยังไงถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ